สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับของ พายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็คือเมื่อวานวันที่ 8 เนี่ยก็ หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะในโซน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ได้รับฝนไปในปริมาณที่พอสมควรนะครับ ก็บางพื้นที่ก็มีทั้งลมทั้งฝนนะครับ โดยเฉพาะในโซนแถว โคราชบุรีรัมย์ แถวจันทบุรีตราดเมื่อวานนี้ก็จะมีฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็มีลมแรงนะครับ ก็วันนี้ก็อากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าดูจากทิศทางแล้วเนี่ยก็คือลมที่พัดมาที่พัดขึ้นไปก็ยังเป็นลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ไปปะทะกับลมที่เป็นลมที่พัดออกมาจากลงมาจากตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ มาเกิดแนวปะทะอยู่แถวภาคอีสานนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกด้านนี้นะครับ ส่งผลให้เกิดลักษณะของพายุฝนแล้วก็ลมแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตข้อมูลครับ ซึ่งน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มที่จะ ร้อนขึ้นละ แล้วก็สะสมความร้อนต่อนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ในส่วนของการเกิด พายุร้อนในรอบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีบางพื้นที่ในรอบนี้ที่พลาดฝนนะครับ ก็ต้องรอต่อนะครับในส่วนของการเกิด ฝนนะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ก็อาศัยการปลูกพืช ในช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงที่มีในเรื่องของพายุฤดูร้อนเข้ามาเติมในส่วนของ น้ำให้ทำให้สามารถที่จะปลูกพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะในช่วงหน้าแล้งได้ อย่างเช่นมันสำปะหลังหรืออ้อยอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็หลายๆพื้นที่ก็ได้รับในส่วนของ น้ำตรงนี้ไป แต่บางพื้นที่ก็ได้รับทั้งน้ำทั้งลมนะครับ แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นต่ออาคารบ้านเรือนก็มี แล้วก็ป้ายโฆษณานะครับ ต้นไม้ใหญ่ล้มก็มีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตข้อมูลนะครับ โดยใช้ข้อมูลจากกรม ข้อมูลจากแอปพลิเคชัน windy.com ที่จำลองมาจากในส่วนของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ในส่วนของพายุสายฟ้าที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ตอนวันนี้ 11 โมงนะครับ มีที่ไหนบ้างนะครับ ก็ช่วง 11 โมงนี่ก็จะเห็นว่านี่นะครับ ก็จะยังกระจายอยู่โซนนี้นะครับ โซน ในส่วนของ แถวชลบุรีนะครับชลบุรีตรงนี้ ชลบุรีรอยต่อเชื่อมกับระยองนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดในช่วงบ่าย ช่วงไม่ใช่ช่วงบ่ายนะครับช่วง 11 โมงแล้วหลังจากนั้นก็โซนเดิมนะครับบุรีรัมย์นะครับเมื่อวานนี้โซนนี้ก็ได้รับน้ำไปแล้วบุรีรัมย์นครราชสีมาโซนนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ น้ำนะครับมีชัยภูมินะครับเมื่อวานนี้ชัยภูมิขอนแก่นแถวอุบลรัตน์เนี่ยก็ได้รับน้ำไปแล้วแล้วก็แถวชุมแพนะครับนี่คือในส่วนของช่วง 11 โมงนะครับในช่วงประมาณ 11 โมง ก็จะมีเท่านี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อไปก็พอช่วงบ่ายก็จะเริ่มที่จะแรงขึ้นนะครับก็ มีเป็นสีแดงเข้มนะครับก็อีกโอกาสที่จะเกิดลมและฝนแรงตรงจุดนี้นะครับก็ยังเป็นในส่วนของจันทบุรีระยองนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับเชื่อมต่อกับชลบุรีนะครับแล้วก็ไปด้านปราจีนนะครับนี่คือช่วงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของบุรีรัมย์ จุดเดิมนะครับศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญยโสธรนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของขอนแก่นก็ชุมแพยังอยู่ที่เดิมนะครับชุมแพชัยภูมินะครับมีโอกาสที่จะเกิดนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูบางพื้นที่นะครับ นี่คือช่วงบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมง ก็โอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองลมแรงนะครับ ไปดูบ่ายสองนะครับไปดูบ่ายสองบ่ายสองก็ ยังเลื่อนสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ ตรงนี้ก็ยังเป็นจันทบุรี แถวสูงขึ้นมานิดนึงนะมาด้านสระแก้วนะครับมาด้านปราจีนนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นในส่วนของ บุรีรัมย์นะครับโคราชบางส่วนสุรินทร์บางส่วนศรีสะเกษนะครับอุบลนะครับ อำนาจเจริญบางส่วนแล้วก็ตรงกลางนี้ก็ยังอยู่ที่ชุมแพแล้วก็สูงขึ้นมาแถวเลยนะครับ แถวเลยแถวนากลางนะครับนี่คือประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสอง พอไปดูบ่ายสามนะครับไปดูบ่ายสามบ่ายสามก็ เข้ามาที่อุดรครับน้ำโสมนะครับน้ำโสมนี่ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็สีแดงนะครับแล้วก็มีชุมแพนี่น่าจะโดนเยอะหน่อยนะครับรอบนี้ได้น้ำเยอะนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีทั้งน้ำทั้งลมทั้งฝนนะครับแล้วก็ปราจีนบุรีโซนนี้นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับวันนี้ศรีสะเกษอุบลก็น่าจะได้รับทั้งวันนะครับในส่วนของน้ำฝนนะครับหรือว่าลมนะครับ แล้วก็ หลายๆพื้นที่ก็ยัง ได้รับแถวจันทบุรีแถวชลบุรีนี่ยัง ปราจีนบุรีนี่ก็ยังอยู่นะครับช่วงบ่ายนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ลมแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะครับ ไปดูพอช่วง4 โมงเย็นบ้างนะครับ4 โมงเย็นเนี่ย ก็อยู่แถวจุดเดิมนะครับอุบลสุรินทร์สระแก้วนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะมีอุดรนะครับมีขอนแก่นนะครับขอนแก่น รอบนี้ก็น่าจะได้รับน้ำเยอะพอสมควรนะครับและบางพื้นที่ได้รับลมด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแถวโซน แถวอุทัยธานีตรงนี้นะครับหันคาของอุทัยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ ลมนะครับแล้วก็น้ำมาเติมนะครับในส่วนของพืชที่กำลังรอน้ำอยู่นะครับ ทีนี้ไปดูช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็ยังกระจายตัวอยู่แถวจุดเดิมนะครับ ก็ โคราชนะครับอุบลตรงนี้นะครับก็น่าจะได้รับน้ำเยอะนะครับไม่แน่ใจว่ามีฝน แล้วมีลมด้วยหรือเปล่านะครับก็อาจจะมีทั้ง2อย่างเพราะฉะนั้นก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คืออาจจะได้น้ำมาเติมนิดนึงในช่วงของการทำเกษตรหน้าแล้งนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือมีลมแรงเข้ามาไปดูช่วงค่ำลงไปก็เริ่มที่จะเบาบางลงแล้วนะครับก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็พอตกค่ำก็หายไปแล้วนะครับนี่คือในส่วนของภาพรวมฝนวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งประกาศในเรื่องของการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นระดับกลางนะครับ เคลื่อนลงมาจากตะวันออกเฉียงเหนือมาปะทะกับมวลอากาศร้อนนะครับจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นมานะครับมาปะทะกันแถวภาคอีสานนะครับส่งผลให้เกิดลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองและลมแรงบางพื้นที่นะครับ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของพี่น้องจะได้เตรียมในส่วนของการ รับมือกับตรงนั้นนะครับบางทีก็ ต้องการให้เกิดฝนนะครับแต่ลมก็มาด้วยแล้วก็บางท่านก็มีบ้านเรือนอาคาร เสียหายนะครับเดี๋ยวไปดู ปริมาณฝนนะครับตรงนี้ก็ เมื่อกี้ให้ดูสายฟ้าฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นแล้วช่วงประมาณบ่ายสองก็จะเนี่ยครับปริมาณฝนก็จะกระจายอยู่กับจุดเมื่อกี้นี้นะครับก็แถว ข้างล่างก็ยังเป็นชลบุรีฉะเชิงเทราโซนนี้นะครับจันทบุรีตราดอย่างนี้นะครับจันทบุรีตราดนี่ก็คือ เป็นจังหวัดที่ได้รับน้ำฝนตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับโซนนี้ก็ทั้งมีศรีสะเกษอุบลนะครับแล้วก็โซนนี้มีขอนแก่นนะครับแล้วก็เลย ชัยภูมิแล้วก็อุดรบางส่วนนะครับที่มีแนวโน้มที่จะมีฝนนะครับนี่คือลักษณะของการเกิด พายุฤดูร้อนในรอบนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับ พี่น้องที่ไม่ได้รับน้ำฝนรอบนี้ก็ ต้องทำใจนิดนึงนะครับอาจจะต้องรอไปช่วงใกล้ๆกับสงกรานต์หรือประมาณสงกรานต์นะครับก็อาจจะมีมาอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของฝนฟ้าคะนองเมื่อกี้ลืมดูในภาคใต้ภาคใต้ก็มีบางส่วนนะครับภาคใต้ก็ยังมีประปรายนะครับก็คือ แถวนครศรีธรรมราชแถวด้านนี้นะครับก็ยังมีแถวภูเก็ตระนองพังงานะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดในวันนี้นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะ ออก แจ้งเตือนแล้วก็เน้นในเรื่องของการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ติดตามช่องส.เกษตรวันหยุดก็เฝ้ารอนะครับ รอคอยในส่วนของฝนนะครับ อยากให้มาเหลือเกิน ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ บางพื้นที่ก็บอกฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ เท่าที่ทราบมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าฝนตกที่ไหนที่ไหนยังไม่ได้รับน้ำฝนนี่ช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับ ก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของข้อมูล โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็น คนทำการเกษตรนะครับ ก็จะรอฝนตรงนี้นะครับ วันนี้ดีนะครับ อากาศจะไม่ร้อนแล้วก็น่าจะครึ้มทั้งวันนะครับ ในส่วนของ ปริมาณฝนนะครับ ก็ยังไม่ กระจายไปทั่วประเทศนะ แต่ว่าก็ยังทำให้พื้นที่บางพื้นที่นี่มีครึ้มนะครับ ดูอัปเดตดาวเทียมล่าสุดก็จะเห็นนะครับ ก้อนเมฆก็จะอยู่โซนนี้นะครับยังอยู่แถวภาค อีสานนะครับ ด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็เข้ามากึ่งกลางหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ ในบ้านด้านภาคตะวันออกนะครับ นี่ก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆนะครับ ที่กำลังก่อตัวขึ้น ก็จะก่อตัวมากช่วงสายๆถึงบ่ายนะครับ ถึงค่ำนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับว่าจะได้รับน้ำฝนไหมนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังรออยู่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ ขอบคุณครับ